อ้าวช่างใหญ่ยังไม่ได้หยุดเลยนะคะ อันนี้ ขด
สตาร์ท
สตาร์ท
กด run
อันนี้ขด run
เราจะมายัดลวดกันเลย
มายัดลวดนะคะ อันนี้เป็นมอเตอร์ 24 นิ้วของฮาตารินะคะ หนา 35 รูกลาง 80 กว้าง 135 นะคะ อันนี้ช่างใหญ่ไม่ได้หยุดเลยนะคะวันนี้ คืองานมันเร่งอะค่ะ สงสารลูกค้างานเยอะ เยอะมาก เยอะจริงๆค่ะ ไม่ใช่เยอะเล่นๆ ช่างใหญ่ก็ต้องทำงานนะคะ ไม่รู้จะตีอะไรนะคะ ตีหนึ่งตีสองหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ เนี่ยยังไม่ได้หยุดเลย ยังไม่ได้หยุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เครื่องคู่ใจ เนี่ยเครื่องคู่ใจ อันนี้ก็เชือกคู่ใจ อันนี้ก็ ตัดมาให้เรียบร้อย อันนี้เมียช่างใหญ่ตัดให้นะคะ นี่ อันนี้เมียช่างใหญ่ก็ก่อให้นะคะ นี่ อันนี้เครื่องคู่ใจ เขาก็ดัดแปลงจากเหยียบตีนมาเป็น
เหยียบมือ
เหยียบมือค่ะ เปลี่ยนจากเหยียบเท้าพูดเพราะๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสวิตช์แบบนี้ค่ะ เพราะว่า ถ้าใช้เท้าเหยียบอ่ะ มันก็ ไม่ได้ค่ะ มัน ไม่ได้เนี่ยค่ะ ไม่รู้ช่างใหญ่ ยัดลวดกันต่อนะคะ นี่ เห็นไหม เห็นไหมทำงานอยู่นะคะ วันนี้เจอแต่ของ ใหญ่ๆค่ะ เจอแต่ของหนักๆนะคะ วันนี้ นี่ของลูกค้า อันนี้มีขายนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ สั่งได้นะคะ มีทุกรุ่นทุกแบบทุกขนาดนะคะ ของสายลมมีหมดทุกอย่างนะคะ
จะได้ของ
เป็น บางตัวถ้าไม่มี ก็ส่งมาพันได้ค่ะ รับพันนะคะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ รับประกันให้3 เดือน รับประกันให้ลูกค้า3 เดือนนะคะ เพราะว่าไม่รู้ที่อื่นเขารับประกันหรือเปล่า แต่สายลมรับประกันให้ลูกค้า3 เดือนนะคะ เพราะว่า บางที ลูกค้าเอาไปใช้ ไม่ถูกใจลูกปืนติด บูทติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเคลมให้ฟรีค่ะ แต่ต้องส่งมานะคะ ถ้าไม่ส่งมาก็ไม่รู้ว่าจะเคลมให้แบบไหน
ถ้าส่งมาทั้งหัวก็รับประกันให้ครึ่งปี
ถ้าส่งมาทั้งหัว รับประกันให้เลยครึ่งปีหรือ1 ปีอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าส่งมาทั้งหัว ถ้าลูกค้าท่านใดทำไม่ได้นะคะ คือ
ทำได้แต่ไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยคล่อง
ทำได้แต่ไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ย เอาไปใส่เสร็จมันดังอืดๆอัดอัดตืดๆตัดตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่ง มาทั้งหัวเลย
ก็ส่งกลับมาทั้งหัวเลยค่ะ เดี๋ยวช่างใหญ่จัดการให้ แล้วก็คือรับประกันให้เหมือนเดิมนะคะ
อะไรเสียจะเปลี่ยนออกให้หมด
ทุกอย่างอะไรอะไรเสียคือเปลี่ยนให้ทุกอย่างค่ะ แกนบูท อะไรอย่างเงี้ยเฟืองทรายผ้าซับตะกลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเปลี่ยนให้ทุกอย่างนะคะ กลับไปก็คือต่อสายไฟใช้งานได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปทำให้มือดำ
ไม่ต้องไปทำให้มือดำนะคะ ส่งมาเลย ส่งมาได้เลยนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือการยัดลวด อันนี้ทำจริง ไม่ได้แค่รีวิวนะคะ อันนี้ทำจริงค่ะ อันนี้ของจริงค่ะ อันนี้ทองแดงของจริงนะคะ เนี่ยค่ะ ทองแดงของจริงนะคะ ไม่ใช่ทำแค่รีวิวนะคะ อันนี้คือทำของจริงขายของจริงนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวมาดูกันตอนจบนะคะ ตอนเสร็จแล้ว อันนี้ก็ ให้ดูแค่เป็น น้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ ใครสนใจก็ทักทายมา
หลังใหม่
หลังไมค์ได้นะคะ
อืม
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนสายลม ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีสายลมและไม่มีช่างใหญ่ผลิตผลงานดีๆให้ลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ